สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแวนครับ อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่ แต่วันนี้แวนฝากตัวด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ Bangkok Boulevard Teparak-Wongwaen หากใครที่มองหาบ้านทำเลนี้อยู่พลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะครับ กับรีวิวบ้าน by Capital Asset ครับ ภายในโครงการเราจะเห็นการตกแต่งว่าเป็นบ้านเดี่ยวที่มีดีไซน์การออกแบบที่หรูหรา โอ อา เพื่อเติมเต็มความสุขในการใช้ชีวิตของทุกคนในครอบครัว โดดเด่นด้วยฟังก์ชันบ้านที่เป็นเอกลักษณ์เหนือระดับด้วย Double Living Room เชื่อมต่อ Gallery Living Room ขยายช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนส่วนตัว ตอบรับไลฟ์สไตล์ให้แตกต่างอย่างสมบูรณ์แบบ เสริมด้วยศักยภาพที่สุดของทำเล ที่เชื่อมต่อสู่ใจกลางเมืองแบบง่ายๆ โครงการนี้ตั้งอยู่ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ อยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญหลายแห่ง ทั้งโรงพยาบาลสินแพทย์เทพารักษ์ ห้างสรรพสินค้า อาทิเช่น เมกะบางนา พร้อมทั้งใกล้โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุวรรณภูมิ ในส่วนของเส้นทางคมนาคมเช่น จุดขึ้นลงทางด่วน เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูความพิเศษของโครงการนี้กันต่อเลยนะครับ มาต่อกันที่พื้นที่ส่วนกลางกันเลยนะครับ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางมีทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ ฟิตเนส ตกแต่งด้วยกระจกเงา สวนสาธารณะที่มีดีไซน์การออกแบบโดย Grand Miracle Park สวนน้ำพุขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มบรรยากาศความร่มรื่น มีการรักษาความปลอดภัยด้วยระบบ Access Card กล้อง ซี ซี ที วี และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งโครงการยังติดตั้งสัญญาณกันขโมย ด้วยระบบ Magnetic and Shock Sensor ให้ทุกหลัง เดี๋ยวแวนจะพาทุกคนไปดูบ้านที่ Capital Asset Renovate เสร็จเรียบร้อย ไปกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มายืนอยู่ที่หน้าบ้านแล้ว บ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์ Enhanced Blue Daniel ครับ เนื้อที่ดิน หกสิบเอ็ดจุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบเก้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถด้วยกันครับ โดยบ้านหลังนี้ทางเราก็ได้รีโนเวทให้ใหม่ด้วยเช่นกันครับ
ตรงลานจอดรถเราได้ทำการปูกระเบื้องใหม่ เป็นกระเบื้องคอตโต้เทอราพีกริชบองโค ตัวกระเบื้องมีความแข็งแกร่งทนทาน สีไม่ซีด ดูแลรักษาทำความสะอาดง่าย และเรายังเพิ่มความสวยงาม โดยเพิ่มโคมไฟที่ผลิตจากอลูมิเนียม คุณภาพดี ทันสมัย เพื่อเพิ่มแสงนุ่มนวลสบายตาให้กับบริเวณรอบตัวบ้าน อีกทั้งยังทนทานตลอดอายุการใช้งานอีกด้วยครับ
ที่ผมพาเข้ามานี้จะเป็นประตูทางเข้าทางหน้าบ้านครับ บ้านหลังนี้จะมีทางเข้าอยู่สองทางด้วยกัน อีกทางจะเข้าได้จากทางลานจอดรถครับ พอเข้ามาเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวบ้านเนี่ยดูโล่งโปร่งและสบายตามากๆครับ โดยเราได้ทำการเลือกติดตั้งกระจกรอบบ้าน และตัวกระจกเนี่ยเราเลือกใช้เป็นสีเขียวใส คุณสมบัติของเขาจะช่วยในเรื่องของการกรองแสงทำให้ตัวบ้านไม่ร้อนครับ ส่วนกระเบื้องเราได้ทำการปูให้ใหม่ครับ โดยใช้เป็นกระเบื้อง Century Super Glossy Face White ผลิตจากแกรนิโตคุณภาพดี ทนทาน สีไม่ซีด ดูแลและรักษาทำความสะอาดได้ง่ายครับ ถัดมาจากห้องโถงเรามาดูส่วนของห้องครัวกันนะครับ ห้องครัวเนี่ยจะเป็นครัวฝรั่งครับ ทางเราได้มีการติดตั้งเคาน์เตอร์ แล้วก็ซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของผนังครัวเราได้ทำการปูกระเบื้องเพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดหลังจากทำอาหารเสร็จครับ และประตูตรงนี้นะครับเมื่อเปิดออกมาเจอลานซักล้าง ซึ่งทางเราก็ได้ทำการปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดเช่นกันครับ มาต่อกันที่ด้านหน้าห้องครัวกันนะครับ ด้านหน้าห้องครัวเนี่ยจะมีห้องน้ำด้านล่างหนึ่งห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านบนกันนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูชั้นสองนะครับ ก็มาดูในส่วนของบันไดก่อนเลย บันไดเนี่ยเราเลือกใช้เป็นสีไม้สักทอง ซึ่งจะทำให้บันไดดูกว้าง อีกทั้งจะทำให้ดูสวยงามเหมาะสมกับตัวบ้านอีกด้วยครับ โถงชั้นสองตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของเราเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเราได้ทำการปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้แตกต่างออกไปจากเดิมครับ โดยหน้าต่างชั้นสองจะมีความกว้างซึ่งเปิดรับแสงธรรมชาติได้มากขึ้นครับ ชั้นบนเราจะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ซึ่งวัสดุห้องน้ำเราใช้แบบเดียวกันทั้งหลัง เดี๋ยวเราพาไปชมห้องกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ห้อง Master Bedroom ซึ่งเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดกันครับ ในส่วนของพื้นห้องนะครับ จะปูลามิเนตสีน้ำตาลอ่อน ตัดกับผนังสีขาว ซึ่งช่วยทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายครับ มาพร้อมกับประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่นะครับ ที่เปิดกว้างออกสู่ระเบียง ระเบียงเนี่ยจะมีความกว้างมาก สามารถทำเป็นพื้นที่พักผ่อนได้นะครับ ห้องน้ำในห้อง master โดยทางเราจะแบ่งสัดส่วนแยกโซนเปียก โซนแห้งไว้อย่างชัดเจน เราได้ทำการปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมด โดยใช้เป็นกระเบื้องจากแบรนด์โซซุโคริเวอร์ไซด์สีน้ำตาล เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการแต่งบ้านทุกสไตล์ ลวดลายคมชัด ความพิเศษของห้องน้ำ master นะครับ เราได้ติดตั้ง rain shower ที่มีความพิเศษ สามารถปรับระดับน้ำอุ่นได้ ดีไซน์ทันสมัยสวยงาม สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหลังครับ โดยใช้เป็นของแบรนด์ American Standard และอ่างล้างหน้าที่มาพร้อมกับตู้เก็บของข้างใต้จากแบรนด์ Rusland ครับ ผนังโซนเปียกเราใช้เป็นของแบรนด์ Vito Royal White Carrara ผลิตจากเซรามิกคุณภาพดี ส่วนผนังโซนแห้ง เราใช้ของแบรนด์ Galaxy Baroque Bond สีเบจครับ ในส่วนของห้องนอนอีก สอง ห้องนะครับ จะมีขนาดเล็กกว่าห้อง Master Bedroom แต่ก็ยังมีพื้นที่กว้างพอที่จะจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างครบครันครับ ภายในมีหน้าต่างรอบห้องเพื่อเปิดรับแสง ช่วยห้องดูสว่างและรับลมอีกด้วยครับ ความพิเศษของบ้านหลังนี้คือ ห้องนอนทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัว และนี่แหละครับคือโครงการ Bangkok Boulevard Teparak-Wongwaen ที่ผมพาทุกคนมาดู เป็นโครงการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์น่าสนใจมากจริงๆครับ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ คลิปต่อไปผมจะพาทุกคนไปดูสถานที่ใกล้เคียงกับโครงการ Bangkok Boulevard Teparak-Wongwaen จะเป็นที่ไหนนั้นฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นการติดตามและไม่พลาดในคลิปต่อไปครับ Capital Asset บ้านที่ใช่ ตรงใจคุณ สวัสดีครับ บ๊ายบาย